กำลังจะหันกลับไปครับได้แล้วครับนี่เหยื่อไส้เดือนนะครับใส่ละตัวปลา ใช่ละ
มันเหยียบอยู่นั่น
อ้าว โอ้ดี นี่ครับตัวปลารุ่นนี้นะครับเพราะว่ามันยังไม่โตมาก วันนี้มากับ พี่ลังสลิดนะครับลังสลิดแล้วก็รุ่นราวคราวเดียวนะครับเข้าประถมด้วยกันนะครับ กับผม ยามเลยเนาะ
ยามนะสิไปหน้าดิ
ว่า
ไปแล้วมันบ่ได้ไปอีกหรอก
โอ้เพิ่งเดินกลับมานี่ก็เป็นจานโชว์กล้องอีกผมก็มาเจอพอดีนะครับโชว์กล้องเลย ปลาช่อนนะครับเล็กๆเท่ากับลุงแจ้งได้วันนั้นนะครับลุงแจ้งก็ได้ประมาณตัวเท่านี้นะครับ ตอนเย็นๆถึงจะมีปลาเก่านะครับ บรรยากาศทุ่งนาตอน นี่ครับเหยื่อไส้เดือน ดิ้นอยู่นะครับ เมื่อกี้เดินมาปลาช่อนกินพอดีนะครับกินเบ็ดพอดี ก็เลย มาดูให้เห็นตัวปลาช่วงนี้นะครับ อ้าวได้อีกแล้วเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว โอ้แค่เดินไปนะครับท่านผู้ชม โอ้ นี่ ใส่เบ็ด เพิ่งเสร็จแล้วก็เดินกลับมานี่ตัวนี้ใหญ่ขึ้นนะครับ โอ้ยกินลึกซ้ำ นั่น แค่นี้ก็ได้จะได้ผลแล้วนะครับ ไหนบ่ นั่น โอ้กินลึกนะครับ นี่ครับ ปลาช่อน เบ็ด40 คันนะครับ ลงไว้ไหม นั่นเสียงปลาร้องไอ้ มันดิ้นอยู่ตามทุ่งนานะครับนี่ เอาละครับ ไปใส่ต่อมันนี่ ไปหน้าบ่
ยามไปหน้า
ไปใส่รอบอยู่บ่
บ่ แม่นยามมัน
เดินไปเดินมาก็เห็นปลานะครับ ปลากินแล้วอ่ะได้ปลดแล้วอ่ะเย็นนี้ครับ นี่ อย่างนี้เขื่อน <laughs> เผื่อเจออีก อันนี้เหยื่อหายโอ้ยังนะครับ มันตอดแล้วนะครับ ก็สิได้เมื่อสิได้ย่ามอีกอยู่เนาะจอย
มือยามแล้วมันค่ำแล้วมื้อแลง
โอ้มือแรงเนาะประมาณ2 ทุ่มนะครับ ประมาณ2 ทุ่มก็จะออกมาอีกนะครับ เดี๋ยวเดินดูก่อนนะครับเผื่อได้เจอ อีกสักตัวนะครับเมื่อกี้เราเห็นไปได้2ตัวผมก็ปั่นจักรยานออกมานาก็เห็น ใส่เบ็ดอยู่ก็เลยมา เบ็ดติดปลาแล้วนะครับ เล่นกันแต่หัวค่ำนะครับ เดี๋ยวถ้าวันไหนผมขยันผมจะมา ยามกับ พี่จอยนะครับช่วงกลางคืนนะครับ ปลดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีตัวไหนติดหรือเปล่าครับ มันกินไปใส่ไปกินไปนะครับ ปลาที่นี่ แล้วฝนตกไปปล่อยมาด้วยช่วงมีฝนตกมาด้วยช่วงบ่ายก็ทำให้ปลา จะกินเหยื่อมากขึ้นที่เซียนปลาเขาเล่ามานะครับ ออกมานาก็เห็น กิจกรรมหาอยู่หากินนะครับของ ผู้คนที่นี่นะครับเป็นวิถีชีวิต ที่ หากินในช่วงฤดูกาลนี้นะครับ เป็นอาหารที่คู่วิถีที่หากินกันช่วงฤดูนี้นะครับ นี่มันดึงไปแต่มันไม่ดิ้นนะครับน่าจะดึงเฉยๆ ติดบอลนี่ โอ้ นึกว่าจะไม่โดนครับในตัวเล็กนะครับตัวเท่า กับตัวแรกนะครับ ปลาคอหน่อยนะครับนี่ โอ้กินดีจริงๆเลยน่าได้3ตัวแล้วนะครับ นะก็ได้ปิ้งได้ทอดแล้วนะครับได้อาหารเย็นนะครับ3ตัว ได้ป่นได้ปิ้งได้ทอดนะครับสำหรับ การใส่เบ็ดวันนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ